สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเกม อะไรนะ CounterSide <laughs> นะครับ ไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ จะมาเก็บ quest ต่อนะครับ ไปคลิปนี้เก็บ quest วันที่ 3 การเล่นจริงวันที่ 6 <laughs> เก็บ quest วันที่ 3 ไม่จบครับ เขาจะมี quest ให้เล่นเลยนะเนี่ยกับแก๊ป Channel นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เยอะๆนะฮะ ไปครับไปลุยเลยครับ ไปเลยดีกว่า
의외로 부지런한 타입이네요, 사장님.
แพ้เสียงพวกเนี้ย <laughs> วันที่ 3 ครับ ไปเคลียร์ quest วันที่ 3 นะครับเคลียร์สนามรบ 1 ครั้ง ยังไงครับ ไปครับ มานะครับเตรียมตัวบริการครับ ตกลงครับ ซื้อเลยครับ อะไรก็ไม่รู้หรอก เอาก่อน ทำไมอ่ะ ต้องซื้อเหรอ เอาไปครับ เอ้า หมายความว่าไงที่เก็บหน่วยรบ ผมจะไปไฟต่อนะ ซื้อแล้วยังไงต่อ ก็ซื้อแล้วนี่ ด่านที่ 1 เคลียร์จบหมดแล้วมั้ง ใช่ไหม ด่านที่ 1 เคลียร์หมดแล้ว ไปด่านที่ 2 EP 2 ไม่ใช่ด่านที่ 2 EP 2 EP 2 เปิดมาปุ๊บ เคลียร์แล้วนี่ แล้วก็มาถึงอันเนี้ย มันไฟปลายนะครับ ค่าบริการ นี่เตรียมตัวบริการเรื่องซ้ำ เคลียร์ครั้งแรกได้ตรงนั้นนี้ เตรียมตัวบริการ เอา จะเข้าได้ก็เข้าได้ทั้งนั้น งงดีเหมือนกันไปครับข้ามไปครับ ไปครับ วางจุดจอด จุดจอด จุดจอดนี่เอาจุดแรกเป็น ทีม 3 ทีม 2 ทีม 1 ทีม 3ดีกว่าเพิ่ม แล้วจุดจอดนี้เป็นทีม 2 แล้วจุดจอดนี้เป็นทีม 1 เอาเพิ่มไม่ได้แล้วเวแล้ว เจอคือแล้วเอา เดี๋ยวนะอันนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวมันลบได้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 อย่างนี้ไง ลบก่อน จุดจอดนี้เป็นทีม 1กันเลย กันพลาด <laughs> 2 เป็นทีม 2 โอเค เริ่มไปเลยครับ จอดแรกมาครับ รอแล้ว ก็ไม่รู้ว่าไอยาลบเรามันจะ เพิ่มสถานะเพิ่มอะไรแบบเจ๋งๆอะไรแหลมๆให้เราบ้างหรือเปล่านะ เนี่ยต้องลองดูครับต้องลองดูจริงๆอันนี้ผมมาลองแบบ ไม่มีความรู้อะ มาแล้ว auto มาครับ auto มาครับไปครับไปส่องครับเห็นไหมแรงนะแรงนะ แรงนะแรงไหมแรงไหม มาครับ ป้องกันแล้วเซวาริเย่ครับตะกี้เสียงมันโซลิเย่อย่างเงี้ยนะ ไปครับไปข้างหน้าเลยครับโซลิเย่ลองเลยครับตอนนี้ อ้าวรถอะฝั่งเราอะนี่โอ้โหมาแหม มาช้าซะจริงตัวเธอแต่มาช้าดีดีกว่าไม่มานะครับนี่ เอาอย่างไงต่อเราไปต่อสิ ได้3ดาวนะ ใช่ไหมได้ดาวทองใช่ไหม จบเฟสจบไปก่อน เอาแน่ เอา ของเรายังไม่ทันเริ่มเอาเริ่มบูมาครับเขาเริ่มบูมาแล้วครับ เราต้องสู้ต่อแต่ แรกๆมาเขาไม่บูแล้วครับเขาอยู่เฉยๆให้เราไปบูก่อนนะ ตอนนี้บูมาเลยเดี๋ยว auto ดีกว่า auto แล้วคูณหนึ่งออกปุ๊บ เห็นแล้วครับ ต่อไปต้องเป็นเซอร์วาริเย่แน่นอนฮะเราได้5ปุ๊บมาแล้ว ส่องไป ส่องมาครับแวบ นี่ อะไรจ้าหนู อะไรจ้าหนูครับนี่ครับมาครับโอ้ยกำลังจะลง มาอีกครับนี่เห็นไหม หน่วยมาครับหน่วยสำรองหน่วยอะไรหน่วย Predator ใช่ไหมเนี่ย นี่ สับยับครับอยู่กลางครับมา คอย heal ตัว support มาครับ ไม่ใช่ตัวแบบตัว heal อะ จบ เกมชนะ นี่มาแบบเนี้ย <laughs> ไปเอ้ยเดี๋ยวมันผ่านนี่ยังอ๋อมันต้องผ่านด่านนี้ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยว ไปดูต่อเรื่อยๆครับ ดูต่อเรื่อยๆดูต่อเรื่อยๆไปครับ Enemy Phase Enemy Phase ว่าไง นี่ครับเดินมาเดินมาเดินมาตรงไหนได้ถึงตรงไหนเดี๋ยว อันนี้เดินมาก่อน ถึงตรงนี้ ก็มาแค่นี้ ปุ๊บอีกตัวหนึ่ง เดินมาถึงแค่นี้ผมให้จบเฟสไปก่อน จบเฟสไปครับ โอเคครับ ของเรา turn ตัดเรา turn ครับ turn เราครับจบเฟสไปปุ๊บเดี๋ยวก่อนเหลือตัวนึงยังใช้ได้กับรอเลยครับ รอเลยดีกว่า แน่อะไรไม่รู้ละ เอ้า ทำไมหายไปเฉยจบเฟสไปเลย เอ้า <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยว กระดึบกระดึบมาเดี๋ยวเฟด มา อันนี้มานี้ปุ๊บ แสดงว่าผมพลาดไปนะครับผมพลาดไปตะกี้
작전 지역 내 적성 개체 반응 소멸.
โอ้พลาดแล้ว
이상 없음.
พลาดเลยแทนที่จะได้ผ่านมาแบบ
안녕하 세 요, 사장 님.
นั่นนะ กลับหายไปเลย
저는
ไปครับรอต่อเลยครับ อีไอเออแล้ว เดี๋ยวอ๋อแสดงผ่านแล้วนี่ว่าอ๋อแค่นั้นก็ผ่านแล้วนะครับ อ๋อแสดงว่าตะกี้ผ่านไปก่อนแล้วนะครับ โอ้ยนึกว่ามันตาย ไปดูกัน ไม่ได้อะไรเดี๋ยว ตะกี้มีอะไรนะ นี่แม่ภารกิจในภารกิจ รับก่อน รับเสร็จเรียบร้อย ไปครับไปดูไอ้หน้าที่ว่าที่เราจะทำ quest นะครับ เคลียร์เอาไปเคลียร์ไปต่อครับ ทำไมมันจะต้องให้ใช้เพชรซื้อตลอดเลยตอนนี้เพชรเหลือ 4,000 ฝานะครับ เนี่ย ซื้อไปอีก100เหลือ 3,900 นะ หมายความว่าไงอ่ะ ที่เก็บหน่วยรบหมายความว่าไงเดี๋ยว ผม มันคาใจครับท่านผู้ชม มันอยากรู้มันคืออะไร มันเคลียร์อะไรยังไง เป็นของที่เลือก superconductor อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะอันนี้ไม่น่าใช่นะไม่น่าเกี่ยว กับตัวเก็บ หรือว่ามันต้องใช้ให้หมดนะครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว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 เนี่ย superconductor ปุ๊บตรงนี้ได้มามันมีของอยู่นั่น ต้องไป หรือว่า ต้องใช้ของให้หมด พอตอนนี้ของมันเต็มโกดัง ถึงว่ามันถึงมันขึ้นโกดังมาตลอดเนี่ยมันขึ้นโกดังมาตลอดเลยเห็นไหมตอนไหนขึ้นโกดังมาของน่าเต็มโกดังด้วยใช่ไหม โหกำลังรู้อุ๊ย กดพลาดไปครับ ขออภัยครับขออภัย กำลังรู้ครับกำลังรู้เอาเดี๋ยวไปเคลียร์โกดังหน่อย ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเปิดนี้กันดีกว่า ไป อันเนี้ยเท่ดิ <laughs> ตัวเนี้ยเรารู้ว่าโอเคน่าจะโอเคแล้วนะ แต่ตะกี้เราก็ซื้อไอ้นั่นมาแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ ไปอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยว ไม่ใช่ <laughs> นี่ ต่อเลย ไป ไป ให้ซื้อเพิ่มเปล่า ให้ซื้อเพิ่มเนี่ยเอาแก้ว ลองดูดิ แน่หายไปแล้ว อ๋อรอได้อยู่ ไปที่ร้อยที่ร้อยเงี้ยเหรอ ทำไมงั้นอ่ะของกูดังมันเต็มเหรอ หมายความว่าไงอ่ะเดี๋ยวไม่รู้หรอกสู้ เอาต่อแล้ว เอาก่อนแล้ว
저 격 지 점 탐색 중.
เพิ่มแล้ว จุดที่สองเพิ่ม
참전.
เริ่มปฏิบัติการ จุดโจมตีตะกี้เขาบอกตรงนี้นะมานี่ก่อนครับ แล้วก็มานี่คุมเกมก่อนครับจบเฟสไปก่อนรอดูว่าเขาทำอะไรต่อครับ นี่ไฟเลยครับฝั่งนู้นไฟมา ฝั่งนู้นไฟมาเราก็ต้องไฟกลับครับ กลัวที่ไหนอ่ะแม่ <laughs> โอ้ รุ่นไหนแล้วยะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรู้ครับนี่ออโต้ออกหมดครับ มาเซลเย่เอ้ยไม่ใช่นี่ว่า ไหนวะนี่เซลลินเซลลิน เซลลิน ลงไม่ได้ยังไม่เต็มเอานี่มาก่อนโอ้ย
모든
เอาสองพี่น้องลงมาก่อนโอ้ยเดี๋ยวรอเต็มห้าครับ เต็มห้าแล้วเดี๋ยวซ่อมแซมก่อนเออเนี่ยซ่อมแซมก่อน เซลลินยังลงมายังชาร์จยังไม่เต็มนะครับตรงนี้ เราชาร์จเต็มครับ อ้าวมาแล้วเต็มแล้วไป ไป ไป ไปครับ ส่งไปแบบยับยับอะ <laughs> ไปแบบงงอะลงมาตังแบบคือเฮ้ย อะไรวะนั่น มาเดี๋ยวไมค์เดี๋ยวไมค์เดี๋ยวไมค์เดี๋ยวรอนแป๊บเดี๋ยวไมค์เดี๋ยวไมค์ไม่ต้องห่วงอะเยอะอยู่พวกพี่เยอะอยู่จบแล้วแม่ว้าย อุ้ย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับมันกระตุกกระตุกหน่อย โอ้ผมโอ้โหมิกอะไรขนาดนั้น อันนี้กันอันนี้มันล่อนะครับ ล่อเลยล่อเลยกลัวอะไร ไปครับเก็บ quest นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน สนุกสนุกโอ้โหเสียง เดี๋ยวตัวตอดเอาตัวล่อตัวล่อตัวล่อนี่มาแล้วมาแล้ว Predator ใช่ไหม นี่มาแล้วโอ้โห Predator อย่างเท่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมได้อยู่ได้อยู่เห็นไหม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  เห็นไหมโอ้โหเห็นป่ะไม่ไหวก็ต้องเอาเซอร์ดี้ครับมายืนหลังไว้ก่อนแล้วก็ดูหมดปุ๊บเซอร์ดี้เดี๋ยววิ่งตามมานี่ พร้อมกับเฮลิคอปเตอร์คู่ใจครับนี่บิสเตอร์ครับบิสเตอร์ครับ บัสเตอร์มาครับบัสเตอร์ บัสเตอร์มาใส่ครับ แล้วเจ๊ครับเจ๊ต้องมาแล้ว นี่ครับเจ๊โดดมาครับนี่ก็ได้ชิ นี่นะเจ๊ล่อแล้วเจ๊บอกมาเดี๋ยวเจ๊ล่อเอง เป็นไง เป็นไงเจ๊ล่อเอง มานี่เสริมต่อครับแล้วก็นี่เสริมต่ออีกที โอ้ย สนุกสนานเลยตอนนี้เห็นนะ วิ่งมันสนุกอย่างนี้แหละครับความสนุกมันคือการแบบการวางทัพการเอาตัวลงนะครับ มันก็จะสนุกแบบนี้แหละ <laughs> เล่นด้วยกันครับมาเล่นด้วยกันเยอะๆครับโหลดมาเล่นนะฮะ ตัวเกมอาจจะ <laughs> นิดนึงนะแต่ยังไง สนุกจริงๆรอครับรอตรงนี้แล้วจบเฟสไปก่อนนี่เดี๋ยวให้เขาเข้ามาดิไม่มาครับไม่มาเราเข้าครับล่อเองเลยกัน ล่อกันเลย รออะไรอ่ะ โอ้โห มิก มาต่อ สองพี่น้องต้องมาแล้วสองพี่น้อง นี่สองฝาแฝดนี่ ผมไม่รู้ว่าผมเห็นกระโปรงครับ กระโปรงแดงอ่ะผมเรียกสองพี่น้องครับ แกคู่กันที แล้วก็จะแบบนั่นหน่อย นี่ โอ้โหได้บัสเสิร์ตมาช่วยนะครับตอนนี้ มาไปครับ มาเสริมครับเสริมเรื่อยๆครับผมเสริมเรื่อยๆมาทำลายครับทำลายบังเกอร์ ไปแค่นี้ก็น่าจะไหวอยู่นะ 3-4 คนเนี่ย นะ ไปใส่ skill ไปมาเสริมอีกสัก 2-3 ตัวดีกว่า ลงไม่ได้ครับเดี๋ยวรอ พลังเต็มมันไปเสริมมาไปเรื่อยๆมาเป็นยังไงอ่ะไหวไหม ต้านไหวไหมบังเกอร์ไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริง โดนน็อกแล้วไหว เฮ้ย เรียบร้อยครับ รอต่อเลยครับ <laughs> จบเอาให้จบครับเอาให้เคลียร์ครับด่านนี้จะจบด่านแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหนมกรุบ หนมกรุบเลยโอ้ โหเดี๋ยวมันรอนี่เลยว่ะ เนี่ยมันรอนี่นะเนี่ยเดี๋ยวรอแล้ว มาดิไม่เหยียบมากันรอแล้วนั่นครับฝั่งนู้นเสริมมาทิ้งเราล่อไปทิ้งครับ หรือว่าเรามี skill ไม่รู้ครับ ลดไปแบบ ลดเลือดไปเยอะเหมือนกันนะ ไปเนี่ยเดี๋ยวเกมนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่า เดี๋ยวเคลียร์ใหม่ดีกว่าแน่ มาเซวาริเย่ครับ เซวาริเย่มาครับ มาพอลโลพอลโล พอลโลเจอเซวาริเย่ครับเซวาริเย่ก็ตัวฮิวครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเสี่ยวหลินลงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสี่ยวหลินลงแป๊บ โผล่มาอีกแล้วเอาเสร็จเลยลงก่อนอย่า นี่มาแล้ว โผล่มาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้ว ต้องเอาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผม เสริมแล้วครับ ไปครับโอ้โหอะไรนะสปิก้า ปาปิก้าทุกอย่างนะเอ้ยสนุกสนาน โอ้โหใส่ยับเลยเป็นไง เหลืออะไรอ่ะจะเหลืออะไรครับ เหลือแต่ศพนะครับ ทำศพด้วยนะ ถ้า เป็นพุทธก็ไม่ต้องทำแล้วเผาไปเลย ถ้าเป็น มุสลิมก็ต้องรีบดึงออกมานะครับตายช้าเผาเย็นตายช้าฝังเย็นต้องรีบฝัง ต้องข้ามวันนะมุสลิม สำหรับศาสนาคริสต์นี่
작전 지역 내 적성 개체 만
ฝังแม่ง ใส่โลงใส่ที่อะไรก็ว่าโอ้ครับ นี่ผ่านแล้วผ่านได้แล้วไปครับโอ้โหเป็นไง แน่นอนจริงครับเท่จริงเสี่ยวหลินเป็นไง เสี่ยวหลินเขาเท่อะเฮ้ย อย่างนี้เอง เดี๋ยว ไปดูกันนะก่อนไปดูไอ้ quest กันแบบ ล็อบบี้เนี่ยไว้สุดแล้วแวบมานี่ เอายังไม่ผ่านเคลียร์สนามรบ1ครั้งกับหน่วยของ partner เคลียร์เนื้อ เรื่องหลัก1 2 4กับ partner หมายความว่าไงอ่ะต้องไปกับ partner เหรอต้องแบบ ไม่เข้าใจฮะ กด1เข้าไปแล้วแบบหรือ partner ยังไงอ่ะ เพิ่ม partner เหรอ เพิ่มยังไง เพิ่มตรงนี้เปล่านี่ศัตรูที่เพิ่มรายการนะ หรือมันแค่เป็นชื่อของมันเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ด่านนี้ใช่ไหมต้องเคลียร์ EP นี้ใช่ไหม ถ้าเคลียร์ EP นี้ก็คือผ่านวันที่3ไหมไปต่อเลยดีกว่าถ้างั้นน่ะ ไปเดี๋ยว EP นี้เคลียร์ EP นี้ไป ความจริงอยาก reboot restart เครื่องสักทีนะ
저격 지점 탐색
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ถอนแล้วก่อนถอน ลบมาก่อนมานี่ก่อน
저격 지점 탐색
เริ่มเป็นแน่เริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นแล้ว เนี่ยเขาเริ่มเป็น มันน่าจะเคลียร์ EP นี้นะผมว่านะในความคิดส่วนตัวนะ ของสำหรับวันที่3ที่ผมค้างอยู่ตรงนี้น่าจะเคลียร์ EP นี้แล้วมันจะเคลียร์ทั้งสอง quest ของ วันที่3เลย มาครับ มาสิ มาสิจ๊ะมาจ้า มาแล้วจ้าแม่มาแล้วจ้าแม่ส่องแล้วจ้าแม่ส่องแล้วแม่บอกว่า อย่ายุ่งกับเพื่อนเพื่อนแม่นะจ๊ะมาครับฮอมา support ครับต้องมีฮอนะผมว่าเพราะว่ามันบางทีมันจะมีภาคอากาศอะที่แบบบางทีเราพลาดไปครับ แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือฮอนั่นแหละ จะเห็นได้ชัดเจนนะเพราะว่ามันคือภาคอากาศนะครับ ส่วนภาคพื้นเนี่ยก็ไฟไป มาแล้วเดี๋ยวพระเอกผมมาแล้วมาแล้วครับโอ้โหสปิก้าโนบาเบิร์ส นะครับนี่มาแล้วมาแล้วนี่พระเอกผมโอ้โหปืนอย่างเท่อะ มีปืนอย่างนี้ในโลกอยู่เปล่าวะเนี่ย แล้วเกาะกางเกงเขาทำไมต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> เท่ว่ะรองเท้าอะไรแบบ เฮ้ยเท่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  ไม่เข้าใจทำไมเอวต้องเป็นอย่างนั้นมันเหมือนซามูไรไหม มันมี กันซ้ายกันหน้ากันขวาเหมือนกันดั้มเลยเอ้ยเท่เท่เท่แต่ก็รู้ๆเท่ผมชอบ ไปครับไปลุยต่อครับนี่เดี๋ยวอันนี้เนี่ยสอดมาครับจบไปก่อนนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวแหมขึ้นมาดันขึ้นมาดันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดันไปข้างหลังนะครับ ก็ อันนี้เอาไงดีอันนี้ล่อตัวไหนฮะล่อตัวนี้นะไป นี่กลางๆหน่อยแบบคือแบบ สู้แบบกลางๆหน่อยดีกว่า นะ เวลไม่ต่างกัน ไม่ฉีกกันมากหรือเปล่านะเฮ้ย ไม่รู้หรอกว่าทีมนี้ผมไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัดซะด้วยทีมเมื่อกี้ไม่ถนัดเหมือนกันนะเพิ่งเคยเล่นในเวล รู้แล้วมาแล้ว เดี๋ยวรอเจ๊รอเจ๊แบบ เราได้4แล้วรอเวลาครับ มาครับเดี๋ยวตัวนี้เรามารอดักไว้ก่อน เจ๊จะมาแล้วเดี๋ยวเจ๊มาแล้วเดี๋ยวเจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้ว เจ๊มาแล้วจ้า ไม่ใช่นี่ ไว้พักผิดนี่อันนี้ของจริงมาแล้วจ้านี่ มาแล้วเจ๊มาถึงมาล่อแล้วโอ้โหหายหมดเป็นไงเจ๊ลงมาเดียวหายหมด มาครับ มา โอ้โหท่าอย่างเฟี้ยว ถ้ามันจะเฟี้ยวขนาดนี้นะอีล่าเอ้ยอีล่าเฮ้ย โอ้โห กระตะลิงกันปืน M16 ปืนไร sniper ปืนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด โอ้ย เหลือแต่ศพ <laughs> ผ่านไป เท่ากับพี่เหรอจ้าหนู พี่อะไรอะบุกหนูเอง หนูอยู่เฉยๆ เดี๋ยวพี่จะเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอุ้ยเนี่ยดูตัวนี้ดิเอมี่ โอ้ย ผมหยุดดูไม่ได้นะครับผมหยุดดูไม่ได้ถ้าผมหยุดดูนี่
내 적성 개체 반응 소 멸.
จะต้อง
이상 없음.
มันจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะ ผมหยุดดูไม่ได้ มากันยังไงก็ไม่พ้นหรอก เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาต เคลียร์คลิปนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วเสียงมันอย่างที่ได้ยินกันครับ กระดกกระดักกระดักกระดึกกระดึกกระดึกอะไรเหลือเกินละเก็บของก่อนนะครับ เก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวมาคลิปหน้านะครับ เนี่ยผมสัญญาว่าผมจะต้องเคลียร์ให้ได้นะครับ เคลียร์วันที่3เคลียร์เนี่ยเคลียร์ quest นะ quest วันที่3เนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์ได้นะ แต่ยังไงคลิปนี้นะฮะขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะว่า ด้วยความที่นงเน็ตอะไรมันเดี๋ยวผม นะจัดการอะไรนี้หน่อยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะมาสนุกกันต่อนะครับคลิปนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปจ้ะ